ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายอ่ะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องที่ชื่อว่าจะไม่เทเบิลนั่นเองค่ะวันนี้เรามา เล่นกันนะคะ ไม่เหมือนว่าก่อนที่ผมยังไงเล่นยังไม่เป็นนะ เพราะตอนนี้ผมเป็นสาย speedrun เรียบร้อยแล้วนะครับ สาย speedrun เนี่ย เอ แล้วเดี๋ยวเราคนนั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นี่ไง ตอนนี้ผมเลเวล4เหรอ เฮ้ย ยังไง อ่ะผมเดิน เอ๊ โคตรเหมือน เฮ้ยเจ๊ <laughs> โคตรชอบ เอ๊โคตรชอบเลย รอดหรือเปล่าอ่ะ แล้วรีบไปกันเลยดีกว่า Let's go มา รัก มา โอ้ให้นี่ก็เสียเวลาเก็บเยอะเลยวะ โอ๊ย มัน เจ็บตัวโอ้ เล่นคนเดียวไม่ค่อย work โอ้ โหจัน ลูก หูผม อ้าว ซีเซน ปัง เหลือส่วนนี้สามารถจะกลับ ตัวนี้ได้ Good luck แหม ยิ่งยากอะเล่นคนเดียว เล่นกับเพื่อนคือเกิดใหม่ได้อะนะ แต่นี่เล่นคนเดียวคือเริ่มใหม่ หมด ผมก็อยากให้คนลองเล่นกันดู เผื่อ เผื่ออาจจะสนุกกันก็ได้นะครับ ไปลองเล่นดู ทุยลืมไปว่าผมเป็นผู้หญิงว่ะ ไป let's go let's go คือเขาอัปเกรดอย่างเยอะอะนะ ใช่ทำให้ผมคือ ทำให้เราคือชอบไปเลย คือชอบไปเรียบร้อยแล้วนะ เนาะอาจจะแบบ ไม่แปลอะไรสักสูงอ่ะ คืออันนี้จริงผมรู้แล้วแน่นอน โอ้ไม่ได้ แล้ว ไม่ต้องตีข้ามมันได้ปะ ไป let's go ผม น่าจะทำคลิปต่อไปอีกดีกว่า เพราะมันอยู่ในเกมนี้แหละแต่ ให้คอยด่าน แน่นอนครับ ฮึบ ฮึบ ก้มเข้าไปได้ เว้ย ไว้ตรง ตอนนี้ผมดูไส้ตัวเองครับ ฮึบ ไป let's go คือบอกว่าไอ้ตัวนี้โคตรยากอะคือมันทะลุตัวมันไม่ได้อะ ก็คือให้หลบ เลยอะ โคตรยากไอ้ตัวนี้นะ เฮ้ยตรงข้างหน้ามีแล้ว เฮ้ย กูหลบทันเพื่อน มาตกตัวทีเดียวเลยอ่ะโอ้ยกู Speed up ก็คือผมกดเร็วไปไหมอ่ะ ต้องให้เห็นตัวผมก่อน ต้องให้เห็นตัวเราก่อนถึงมันจะหาย แล้วหลบ เอ้ยไม่ติดดิ คือต้องให้เห็นตัวเราก่อนค่อยหลบ แล้วมันก็หาย โคตรเหี้ยไอ้ตัวเนี้ย เกือบโดนซันแล้วไง โอ้ โอ้โห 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 กูที่หายกู มือเริ่มเบี้ยวแล้วกู โอ้ยแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เอ้ยมันได้ไงวะ เร็ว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  เร็ว ไม่สน ตัวนี้เหมือนกันแต่ตัวนี้ต้องมอง คอย นำเอา คือถ้าผมไม่โดน ผมใส่ครับ อย่ามองมันแล้วกัน มันมาแล้วมันมา ต้องเสียเวลากับหมอนี้ด้วยวะ อย่าต้องมัน คือ ตอนนั้นผม แล้วตรงนู้นก็มีอีกโอ้โห ไอตัว แล้ว โอ้ ฉันเดินไปอยู่ตรงนู้นได้ไง ผม แต่คุณผมโดนติเกตให้เดียวคุณ อ่ะงั้นต้องขอจบตัวลาให้นี้ก่อนนะคะ บาย